คุณลูกค้าเป็นคนหนึ่งที่ชอบความอลังการนะคะต้องบอกเลยว่ามาถูกที่แล้วค่ะ เพราะร้าน Famous Dress นะคะ ต้องเยอะเท่านั้นนะ บางครั้งนะคุณลูกค้าเข้ามาแล้วบอกขอน้อยๆ ต้องบอกเลยว่า โอ้ยปวดเฮดทันทีนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่อยากบริการนะ เต็มที่เลยนะ แต่ว่าที่ร้านเรานะคะ ความเยอะเนี่ยมาตั้งแต่เจ้าของร้านแล้วนะคะ ชื่นชอบความเยอะความอลังความวิ้งนะคะ ก็เลยส่งต่อถ่ายทอดออกมานะคะ ด้วยชุดสวยๆหรูๆแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบแบบอังนะ คุณอยู่ถูกที่มาถูกที่แล้วแน่นอนนะสำหรับตัวนี้นะต้องบอกเลยว่าเป็นตัวอลังมากๆนะคะ ด้วยความวิ้งนะคะของผ้าของเขาเนี่ยไม่ว่าจะมุมไหนเนี่ยก็คือวิ้งแบบตาแตกกันไปเลยทีเดียว คือถ้าเล่นซ่อนแอบก็คือโดนหาเป็นคนแรกแน่นอนนะสำหรับตัวนี้เลยนะคะเขามีความเขียวที่เป็นเขียวแบบสวยเขียวหวานนะคะ แล้วก็มีความออร่านะคะ ไม่ต้องกลัวเลยนะ ปกติลูกค้าชอบบอกว่าผิวคล้ำเขียวได้ไหมโอ้โห อันนี้คือเหมือนใส่หลอดไฟทั้งชุดเลยนะคะ ไม่สว่างให้มันรู้ไปเลยนะคะ ตัวนี้แนะนำเลยนะ แต่สำคัญสุดคือต้องเป็นคุณแม่นะคะ ไซส์เล็กเท่านั้นนะคะ ใส่แล้วจะสวยมากนะคะ เพราะว่าอันนี้ทำมาให้คุณแม่ตัวเล็กนะคะ คุณแม่ไซส์เล็กนะคะ เรียนเชิญที่ร้านเลยนะ สามารถนัดหมายนะ เข้ามาลองแบบลองไซส์ก่อนได้ค่ะ แล้วพบกันนะคะ